ผนึกกำลังหน่วยงานภาครัฐค่ะ รับมืออุทกภัย แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับให้ประชาชน เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์การแจ้งเตือนอย่างใกล้ชิดพร้อมกับอพยพค่ะ นายสุริยพล นุชอนงค์ อธิบดีกรมชลประทานมีคำสั่งให้ทุกโครงการชลประทานทั่วประเทศ ตรวจสอบความพร้อมของอาคารเครื่องจักรและอุปกรณ์ เพื่อเร่งช่วยเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัย หลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้น้ำสะสมในพื้นที่ตอนบนเพิ่มสูงขึ้น โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฝนยังคงตกชุกต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ที่จังหวัดสมุทรปราการ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชนชลหารพิจิตร เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำได้กว่า ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน พร้อมกำจัดวัชพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ลดปัญหาน้ำท่วมและน้ำเน่าเสีย โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีความเสี่ยงน้ำทะเลหนุน ทางด้านเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้ปรับการระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และทยอยผันน้ำเข้าระบบชลประทาน แต่ส่งผลให้พื้นที่นอกคันกั้นน้ำในจังหวัดอ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา มีระดับน้ำสูงขึ้น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร ประชาชนบางพื้นที่นั้นต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้รับผลกระทบแล้ว หก อำเภอ แปดสิบสาม ตำบล รวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประสานกรมชลประทาน ขอปรับลดการระบายน้ำ พร้อมกับสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดเตียง มีการติดธงสีขาวหน้าบ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือได้จัดทีมแพทย์เคลื่อนที่ลงพื้นที่ พร้อมยาเวชภัณฑ์และศูนย์พักพิงรองรับผู้ประสบภัย ในขณะเดียวกันค่ะ จังหวัดก็ยังร่วมกับท้องถิ่น หน่วยทหารและกู้ภัย เสริมแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมชุมชน และพื้นที่เศรษฐกิจกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน รวมไปถึงสถานที่สำคัญริมแม่น้ำ โดยยืนยันว่าเส้นทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวนั้นยังคงสัญจรได้ตามปกติ ส่วนทางด้านกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพกว่า หกร้อยห้าสิบ ชุด และน้ำดื่มกว่า สามพัน ขวด ให้กับประชาชนในอำเภอเสนาและบางบาน พร้อมกับเตรียมแผนช่วยเหลือระยะต่อไป เพื่อดูแลกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง บรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวอยุธยาอย่างทั่วถึงค่ะ